จู่ๆเนี่ยนะฮะเจอหลุมยักษ์โอ้โหเขาบอกว่าดินเนี่ยมันทรุดลงไปชาวบ้านแถวนั้นก็เลยเกิดความวิตกกังวลนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะยิ่งทรุดยิ่งทรุดลงไปอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะไปดูหลุมนี้กันเนี่ยนะฮะสภาพโอ้โห
อืม โอ้โห นี่ถ่ายจากมุมสูง
ใช่นะฮะลึกลงไปเนี่ยสามเมตร
ว้า
รัศมีความกว้างของหลุมนี้เนี่ยนะฮะแปดเมตรคุณผู้ชม
อืม
แล้วตั้งแต่เมื่อวานที่มีคนไปพบเขาบอกวัดกันใหม่วันนี้เนี่ยนะฮะมันยุบตัวลงไปอีกประมาณห้าสิบเซนติเมตรนี่นะฮะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับวันนี้นักธรณีวิทยาเข้าไปสำรวจนะครับดินยุบตัวในจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
บริเวณนี้อยู่ที่อำเภอเนินมะปรางนะครับจังหวัดพิษณุโลกอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานทุ่งแสลงหลวงนะครับอย่างที่บอกไปเส้นผ่าศูนย์กลางแปดเมตรลึกลงไปสามเมตรคือถ้าคนคนตกลงไปเนี่ยขึ้นลำบากเลยนะฮะสามเมตรเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะเออ
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใกล้เคียงกับพื้นที่บริเวณนี้แหละครับเคยเกิดหลุมยุบมาแล้วครั้งหนึ่งจากนั้นปีห้าแปดบริเวณไร่ข้าวโพดของชาวบ้านเนี่ยนะฮะอีกหมู่หนึ่งที่อยู่ที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็เคยเกิดหลุมยุบ
ค่ะ
นี่เป็นครั้งที่สาม
อือฮึ
นะฮะเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าทั้งสามครั้งเนี่ยมันจะเกิดในช่วงนี้รอยต่อของฤดูร้อนกับช่วงฤดูฝนเนี่ยนะฮะเออแต่ว่ามันแตกต่างจากสองครั้งที่ผ่านมาก็คือว่าครั้งนี้มันไม่มีน้ำขังอยู่ภายในหลุมแล้วหลุมก็เป็นเหมือนเนี่ยแหละฮะดินที่มันทรุดลงไปเลย
อ๋อ อ่านะคะนักธรณีวิทยาชำนาญการสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตหนึ่งลำปางนะคะก็เข้าไปตรวจสอบแล้วบอกเลยนะคะว่าหลุมยุบเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งค่ะที่ดินเนี่ยยุบตัวลงไปเป็นหลุมลึกแล้วก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยตั้งแต่หนึ่งเมตรถึงสองร้อยเมตรแล้วลึกตั้งแต่เมตรหนึ่งแล้วก็ลึกได้จนถึงยี่สิบเมตรด้วยซ้ำไปนะคะ
โอ้โหครับ
ปกติจะเกิดขึ้นบริเวณที่ราบใกล้กับภูเขาที่เป็นหินปูนเพราะว่าหินปูนนี่แหละมีคุณสมบัติละลายน้ำนะคะมีสภาพเป็นกรดอ่อนได้แล้วภูเขาหินปูนมีรอยเลื่อนแล้วก็รอยแตกเยอะจะสังเกตเห็นได้ว่าภูเขาหินปูนมีหน้าผาชันหน้าผาจะเป็นรอยเลื่อนแล้วก็รอยแตกในหินปูนบริเวณไหนที่รอยแตกของหินปูนตัดกันมันก็จะเป็นบริเวณที่ทำให้เกิดโพรงได้ง่ายนั่นเองค่ะ
ครับ
เหตุที่มันเกิดเนี่ยเพราะว่าปริมาณฝนตกเนี่ย น้ำฝนเนี่ยมันมันเป็นกรดมันก็ไปกัดกัดเซาะไอ้ไอ้หินปูนหินปูนข้างล่างนี่นะครับให้เกิดการยุบตัว ที่มันเป็นโพรงอยู่นะฮะให้มันยุบตัวทีนี้ ประกอบกับปีนี้เราเนี่ยเจอภัยแล้ง ภัยแล้งหนักมากน้ำใต้ดินของเราเนี่ยมันลดลง ทีนี้เมื่อเกิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เเกิดฝนตกอย่างที่เมื่อกี้ที่หัวหน้าหน่วยพิทักษ์พูดนะวันนั้นเกิดฝนตกแล้วน้ำฝนมันกัด เพราะลงซึมลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็ไปกัดเซาะนั่น น้ำใต้ดินไม่มีมันก็ยุบลงไป ตรงนี้ฮะเราก็ให้พี่น้องประชาชนคอยระมัดระวังนะครับ
อืม
ขณะที่นักธรณีวิทยาชำนาญการเนี่ยนะคะท่านก็อธิบายเพิ่มนะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรคือชั้นหินของใต้ดินหินเป็นหินปูนเนี่ยนะครับน้ำฝนเนี่ยมันจะสามารถกัดกร่อนได้นะฮะยิ่งในพื้นที่ที่มีการสูบน้ำใต้ดินออกไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโพรงใต้ดินทำให้เกิดทำให้เพดานโพรงใต้ดินเนี่ยยุบตัวแล้วก็เกิดเป็นหลุมยุบได้นะฮะหลังจากนี้จะขอรอดูอีกสักหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อประเมินฮะว่าหลุมนี้มันจะยุบตัวลงไปเพิ่มไหมนะฮะ
อืม
หลังจากนี้ก็จะให้อบตเนี่ยนะฮะทางอบตบ้านมุงเนี่ยมาดำเนินการถมคือถ้ามันไม่ยุบเพิ่มลงไปเนี่ยก็ถมดินเข้าไป
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะฮะป้องกันอันตรายให้แก่ประชาชนในในในชาวบ้านแถวนั้นก่อนนะครับยืนยันว่าสิ่งนี้มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ที่สามารถป้องกันได้นะครับ
ค่ะ
ภูเขาเราจะเรียกว่าเป็นถ้ำนะคะ แล้วถ้าเกิดไปอยู่ใต้ดินเราก็จะเรียกเป็นโพรงใต้ดิน มันก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่พอดีบ้านเราเนี่ยค่ะพอดีก่อนหน้าเนี้ย พอคือใต้ดินมันมีน้ำบาดาลพยุงตัวมันไว้อยู่นะคะ เพราะว่า พอมันเกิดหน้าแล้งน้ำบาดาลมันก็ลดตัวลงไอ้ตัวโพรงที่มันเคยมีน้ำบาดาลอยู่มันก็กลายเป็นโพรงอากาศ ไอ้ตัวพอมาเจอน้ำฝนอีกรอบนึงมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวน้ำฝนเนี่ย ไปทำให้น้ำไอ้ดินที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะอุ้มตัวหนักขึ้นแล้วมันก็เลยทรุดตัวลงไปในโพรงที่มันที่มันอยู่ข้างล่างก็เลยทำให้เกิดเป็นลักษณะปรากฏการณ์ดินยุบเนี่ยค่ะซึ่งมันก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
อ่า อธิบายแบบนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเขาจะได้เข้าใจ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ตกอกตกใจเขากลัวว่าเฮ้ยมันจะยุบลงไปอีกหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวมันจะมายุบที่ดินของฉันด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ครับ เออ
แล้วมันอันตรายหรือเปล่า
เออ ครับ
นะคะ ก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงไปให้ความมั่นใจแบบนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะ
เนาะ ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นการสูบน้ำบาดาลมาใช้เนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่บอกมันต้องสมดุลนะกับฝนที่มันตกลงมาด้วยคืออย่าสูบจนน้ำน้ำน้ำบาดาลมันหมดเออมันก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้แหละนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ